ได้กบสิบ่อย่างเงี้ย
กราบสวัสดีรอบบ่ายแลงๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้อง
หอยจ้าหอยโอ้ย
อืม
หูจักน้องผู้น้องคนเนี่ยเริ่มมาคว้าหอยนั่น เออ
<laughs>
เจ้าของบริมีให้มีนาบอกครับบริมีน้องหน้าบอก
อะดี
ไปกันเด้อเว้ย
นกนกนก
รถ
นกนก
เออ
นกลงมานี่ว่าท่านได้ได้อยู่ว่าท่านได้ได้อีหยัง
มาคว้าห้องเขาไม่ได้บอกเจ้าของให้เจ้าของนาเขา
อืม
เจ้าเป็นเจ้าของ
เออนี่แหละเบิ้งเอาหนังหนานี่
<laughs>
โอ้
ลม
ยคอยน่ะก็ย่ามมาซื้อมาหางัว
มันลมมันลม
มาหางูให้
มาหางู <laughs> กบก็ได้ กบก็ได้จ้ะพี่น้องจ้าตัวหนึ่ง
กบก็ได้อีกหอยก็ได้อีก ยังว่ามาหางูอยู่โอ้อ้าวเกิด
เกิบขาด เกิบขาด
เกิดไก่คน คน
คุ้มบ่
คุ้มที่ไหน
อืม
คุ้มอยู่บ่ ห่วยได้บอกว่า
อำมาลามาหาขุดหอยจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นหากะสิมาจ้า
ใช้ใช้บัดเฮาอยากได้กบแล้วก็บ่ได้ได้อ
อืม
บัดได้กบแล้วก็สิกลัวฮัก
<laughs> หากบหาก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องนี่เนี่ยแอะแยะน้อยหนึ่งเนาะ อืม
เดี๋ยวเหยียบไม้นะเอ้ยรวย
เนาะ
ไม้มันก็เหยียบนั่น
ผูกเกิบ <laughs> ผูกเกิบจ้า เกิบขาดเนาะไม่คุ้มเลย ได้ไม่คุ้มเสีย
รอบเช้าดิ
รอบเช้าก็หารอบแลงก็หา
บ่รับมือนี่มันสิรับมือได้
<laughs> อืม เนาะ
ฮะ
อืม
อยากไปหากบหน้าขาดเรือ
ไปนะมึง
อืม
เพราะไม่เที่ยวไปนอกจากมือเพราะว่าเราก็เราก็บอกว่าให้ไปชวนเราอยู่แต่เหิงแล้ว
นายอีไม่นี่
เราบอกว่าไปชวนเราเด้อถ่ายสิไปเราอะ
อืม
นายอีไม่ก็มี
ฮะ แต่เฮาหันบ่ได้ฮะ
อ๋อนี่ดิ
หอยนี่หันใด
ของนี้ เอามันขึ้นมาขายมึง
อ๋อแม่น
อืม
เอาลองไปครัวแล้วไปหาอัน
เราหรือว่าเรามาขายตลาด
โอ้ยจ้าฉันเป็นหมู่ค่ะ
<laughs>
อยากว่าเราหาขายตลาดที่ไม่เกี่ยวเขาก็บ่
อืม
สบายดีพี่น้อง
อยากตามไปเนาะ
สบายดีจ้า
มาพี่อาบมาพี่มาพี่
แม่นมาพี่มาพี่
แม่รวยก็มาขุด อ่า หอยจ้ะพี่น้อง
เป็นหอยเน่าบ่
อันนี้ได้
อืม
อ๋อเราได้หลายอยู่เด้อ มาคนเดียว
มาคราวเดียวหนึ่งเนาะ
ได้ไรเลยอ่ะ
มาคราวเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย
สวัสดีจ้ะค่ะไปเท่านั้นน่ะบ่ได้
สวัสดีจ้า
เราจะได้กินไม่ได้กินหน้าหมู
ได้ยกหน่วยหนึ่งสองหน่วยเที่ยวมาล่าอันนี้หอยกินได้บ่
อืม หอยคันนะเฮ้ย
แน่นอนแม่นได้
เออ หอยคัน
อ๋อ
จะเอาลองเอาค่อยจุ่มมันก็ไม่
<laughs> พิสูจน์มาดูมันสิคันอยู่บ่บ่
อาจีวะ
เอา
จุ้มถามว่ามีคนอยู่แถวนี้
เออ เนาะพี่น้องจ้ะ
เอาอื่นจุ่มก็บ่เอาได้เอาโซย
เอาโจย เอาโคโจยจุ่ม
เฮ้ยผัดเบิ่งมาผัดเบิร์ดตะกี้นะฮะนะครัวได้กับบ่เบิร์ดเอาบ่
อืม
ก็ได้จ้า
เอาบอลเดียวนะเต็มกระต้า
มามาล่ามาเพราะว่าเบิร์ดแล้วเลาะ
อืม
พูดมานั่นว่ามันยังกลัวได้
บอลเก้าได้แล้วมันได้บอลเดียวนะ ลงพายลุ่มเฮ้ย
ครัวหากบจะ
อืม ไปพี่น้องน้ำกันไป
หืม เฮ้ยมาเบิ่งดูกบพูน
แต่ตอนนั้นเคยคืออยู่บ่
ไปเห็นเขียดมันเต้นไปอยู่
แน่
เอาว่าผู้กบ
แหมาหูกบคือมีเขียดเลย
ว่ามันมีกบกับไปจ้า
อืม
ใช่
ผู้มันขึ้นเทิง
อืม
บ่ได้มีหม้อ เพิ่นยังบอก
มันลื่นๆดื้อๆบ่ได้ล่ะ
อืม
นั่นอยู่พวกนี้
กลัวมี
นอนแรง กำลังมาโยก
มีอยู่หอยน่ะแถวนี้ก็ครัวโลดทางนี้ก็แฮ่งสิมีแล้วเขาว่าเพราะว่าน้ำมัน
อืม เพราะว่าน้ำมันลงเนาะคลองน้ำลง
เออทางคลองน้ำมันลง นี่
เหนียวอีหลีได้ ลมแล้วเนาะ
ขัวหอยจ้าขัวหอย
คั่วหอยคอยอ้าย
ขัวหอยคอยอายจ้าพี่น้อง
สิเอาเมนูใด
หอยหน้าเพิ่นนั่นอืมวัดจังไดดอกป้ากะลายก็โคนะ
อืม ปลาน่ะเบิดแล้วเขามาซอดกินเบิดแล้ว
แม่นบ่
<laughs>
พี่น้องจำได้บ่ช่วงตุ้ยๆมาน่ะช่วงนั้นน่ะเฮาน่ะอ๋อปลานั่นตุ้ยๆตำบิ๊กแข้งพี่พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นน่ะแต่ละโตน่ะ
อืม อืม ปลาหลายพี่น้อง แต่นี้น้ำ
นะ
น้ำก็บกแล้วพี่น้องจ๋ายังเหลือส่ำนี้แหละจ้าเนาะเขาเจ้ามาซอด
แต่ว่าน้ำมันไหลเลยอยู่ตั้งมันไหลลงมา
อือ แต่ว่าเขาลัดไว้น้ำทางเทิงน่ะเขาบ่ไหล
เขาผัดลาดไว้เนาะ
อืม
ทางนี้เราปล่อยน้ำลงมาเลย
เต็ม อันนี้น้ำบกแล้ว มื้อก่อนมื้อบุญบ้านบ่อาจเขามาซอดพี่น้องเอ้ย ซอดทั้งเช้าซอดทั้งแลงจ้า ส่ำเขาสิกินเนาะ อืม
น้องบอกอา
ทำแค่อยู่ <laughs> เบิ่งเด้อ
อันนี้
อันนี้
หือ
นี่มาเบิ่งนี่
คือ
อันนี้
คืออะไร
เขียดหรือเขียดเนาะนี่แม่นบ่อันนี้
ไม่ใส่เลย
แนมก็ไปก็เห็นนะเป็นเขาง่าย นะนะนะ
แม่นบ่เฮ้ย
เห็นบ่
บ่เห็นดอกเนาะ บ่เห็นดอก
ลงไปเบิ่งทั้งลูกเอ้ยจาก
บ่เห็น
บ่เห็นดอก
เงาไม้แม่
<laughs>
บ่เห็นดอกพี่น้อง
เขียด
บ่เห็น
อันเดียวตัวบักใหญ่นะ
บ่เห็น บ่เห็น
เธอเอาบ่เขียดนี่
มันไง
เอาบ่เขียดนี่
เอาโลด
โอ้
นี่
เออ อืม
นี่หอยหนูมาเที่ย
อืม
ป้า
ว้าวอาร์ตมาเบิ่ง
นี่พี่ นี่
โอ้ย
รอบๆ
ใส่
จะมาโพดแท้คุณนะ
เออ นี่พี่น้อง นี่มัน
เบิ่งนี่
หงายท้องแปงแง่งอยู่นี่จ้า
อืมอืมอืม คุณ
คุณ
โอ
แถวเงาคอน้ไม้เนาะ
ย อืมเบิ่งนี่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  เรื่องสิกินสินะ
แฮ่งจากโตน้อยเนาะ
เออมันอยู่ลุ่มๆอุ้ยบ่น้อยได้ค่ะเนี่ย
น้อยเลย
เหรอ
จีบเอาเถอะ
พอดีกิน
อืม
หัวนะพี่ทั้งนี้
ทางน้องพี่
เบิ่งสิเอาสลามเด้อ อืม
เจอบอกเพิ่งทุกคน
อืม
อ่าว่าตรงนี้
ต้องมาพูดเนาะ
จิ้มจี้อยู่เนาะ
ดี เฮาก็บ่เฮาก็ไปหาขัวหอยก็บ่แม่นว่าบ่เคยแถวเฮาก็นี่แหละได้ละเห็นได้หลายน่ะ
อืม
ขัวแล้วเฮ้ยนี่ได้หน่วยหนึ่ง
อืม
โอ้ยบ้านนั่นเป็นเชี่ยมือผู้ เออ
ม่วนได้ไม่เสี่ยวหอยน่ะ
ไปนะ ไปด้วยกันไหม
ไปนะไม่เสี่ยวไปนำกัน
โอ้ยไอ้บ่เขียด
ความหลาย
อืมย่าง
เบิ่งเขียดเขียดเข้าง่ายเด้อ
นี่ด้วยเอาเขียดได้ด้วยเดี๋ยวเอามาให้เออรวยโอ้ย
อืม
นี่
เขียดนี่บ่
นี่เอื้อยมาเอานี่เอื้อย
จับให้แล้วทีละ
โอ้ยข้อยว่าล้มเด้อ
เขียดใช่นะคุยไปเห็นไม่ใช่นะ
หัวน้อยใหญ่นะ
อืม
มันก็บ่ได้อยู่เลิกเนาะมีแต่หัวมันปักอยู่ในอันนั้นแล้วก็แล้ว
อืม
มันก็บ่ตายซื้อยอมมันอยู่เนาะ
มีแต่หอยจ้ะ
ดำซะเหลือเกิน
อืม
อีดำเว้ย
<laughs> ก่อนลุ่มๆอิ่มลิ่มอยู่ <laughs>
เหนียวเขียดผัดเป็นหอยออกมา
เออ
จังว่า
ยังมีชีวิตอยู่บ่
นี่
<chuckles>
เนาะตัวนี้แรง
โอ้ยนี่นี่มีหอยอยู่นี่
อืม
พูดอะไร
ก็มีแต่ตัวเน่า เอา
มันลงไปอยู่ขี้ต้มโบย
อืม
กลุ่มยางเฮาดิ
กบ อืม
ไม่ใช่กบ
เออ เห็นอยู่เดะเนาะ
นั่นก็ต้มเลย
จ้ะ
เจ้าให้เอามาลาบ่เดี๋ยวเอาเองเฮาเนาะ
อันไหน
เอาเองเฮาเนาะ
เอาให้แล้ว
เขียดนี่
เอาให้เรา
รถนะ
หอยนี่นะบอกให้
ฮะ เออให้แล้วรถ
ไม่ใช่เลย
เห็นอยู่
อยู่ขี้ต้มก็ได้
อืม
มันมาอยู่พี่แล้ว
ทั้งคู่ก็เปลี่ยนกันจะได้ชุบ
<chuckles>
บริยอม มันหลาย
<laughs> อือฮึ
หอยนะ
ให้มันคุ้ม บ่เฮิงมาเทื่อ
ขนาดขนาดดินบ่เท่าไหร่น่ะเนาะ
อืม
ดินยังบ่เท่าไหร่แบบว่าแห้งแบบปานใดหั้นนะ
ที่จะว่าปีละครั้งได้นี่
ปีละครั้ง อืม
เรายังปล่อยอีกได้ปีเนี่ยนะ แม่ใหญ่เราลงมา
หอยนะ
โอ้คือเก่าน่ะบักหอยเชอรี่น่ะหลาย
ปล่อย
แต่นี้เขาปล่อยน้ำโรงงานลงมาแล้วมันตาย
โอ้มันบ่อยู่
เออ
อืม
เดี๋ยวเก็บสายกับว่าโว้ย
มันมีคอลลา
ไม่ใช่
คอลลาเจนเนาะ
นี่
เออเนาะ เขียดทรายก็มาอยู่แนวนี้เนาะ
คอรีน
คุยมุกแฉะ
อืม
เหนียวเด้
พอคำคิดออกกับมุกโอ้ยแฉะอย่าง แล้วปลุกรออยู่
อืม
เหนียวน่ะจะกลัวฮอตตังเดี๋ยวนี้นะ
หอย <chuckles>
โอ้ย
ดิ
อันเดแจะอยู่เมื่อกี้
เขาว่าหน้าโรงงานมันมันมันบ่อยากมีป่าบ่อยากอยู่บ่เฮ้ยเขาว่า
อืม
พัดอยู่ได้นี่ก็คือหลาย
อื้อหือลายนั่นปลาน่ะ
มันไกลเฮ้ย
อืม คือเข้ามาซอดกินกับบ่เบิด
อุ้ยเขียดที่หลายหลายด้วย
เอาเอาเอา
มันสิเข้มแห้งบ่น้
โมไปมก
เค็มเฮ้ย
ำน้ำคลอรีน
เออหอยมาอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ย
อืมหอย อือ หอยพี่น้องบ่เห็นอยู่บ่ปากมันนี่
นี่
ดิ้นเหนียวนะ
อืม
กะกะทางนี่ทางน้ำมันรองลงพุ่นเดะล่ะ
อืม
นี่นะหอยเลย
ทางน้ำมันไหลลงพุ่น
นี่นะนี่หอย
อืม
นี่นะนี่ บ่ต้องคุ้ยจุกลูกอะไรนะ
อืม
ดีเลยเนาะ
ช่างแต่มันดินดำนี่เนาะ
จำแล้วก็เหนียวพร้อมนี่นะมัน
อ่ะ
มันสิได้แช่น้ำอันนั้นพู้นแหล้วจั่งสิได้กินนี่คันแนวนี้นะ
โอ้ไปล้างดีๆเด้อนี่นะ
เห็นบ่สกอตไบต์ผู้บ่
อืม
ล่างเทื่อละหน่วย
นี่จะเมื่อกวดเอาดอก
อืม
มีบอล
มีเฮ้ยหมอง
มีได้นะนะ
ค้อนอันเดียวหั่นเบิ่งแหน่กองอยู่พื้น
อืม
ติดเลย
ดำดำดำก็จกเลย
อืม
โอ้ยยังมาเหนียวคักแท้ดินนะ
ที่นั่งจกเอาอยู่เลยเองก็ได้
อืมเหนียวอีหลีใด
จะเอาไปปั้นอันหมอ
ซัมบ่อน้ำมันคันสิเว้าก็ได้อื้อซัมบ่อ
<laughs> เออ
ก็สิดีคักเนาะ
น้ำมันอื้อ มันดำไวบิ๊กเด้
อืมเอาเลย
ครัว
หอยเด้อ
เอาอันนี้ไปย้อมผ้าเฮ็ดคือน้ำคามด้วย
<chuckles> สิบ่ได้บ่เนาะ
เนาะ
อ๋อเราจกเอาหน่อยเดียวมึงไง
<chuckles> จกเอาเลยแบบบ่ได้ขุดหางมเอาเลย อันนี้นั่นงมหอย
ขันหอย
<chuckles> คันหอย
หอยในตรม
อืม
ควายก็มันติดเสียมมาเนาะติดจนว่าเคาะก็บ่ออกเว้ย
อืม
อืมเจาะเจาะมันอีก ได้เลย
คนไทยช่วงไหนพอเบิ่งก่อน
อืม
นี่เด้เฮ้ยเจ้า นี่นี่ทาง
<chuckles> มาเด้อ มากินหอยเด้อ
มาคั่วหอย
มันบ่หุ่นเลยเนาะ
นี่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 
คั่วหม่อง
มาเด้
ข้าวควรเนาะ
อ
เบิ่งเบิ่ง
มาเด้อมาขอหวย
คั่วหม่องข้าวควร
ขอหวย
มาเด้อมาเด้
ขอหวย
อ
ขอหวย <chuckles>
มาเด้อมาขอหวย
อืม
เอิ้นมาเพิ่นบ่ได้ประมา
อืม
ยังมันจะ
เด้อเลย โอ้
อืม
นี่ปั้นเขา
ปั่นไว้บ่ ปั่นไว้คือ อั่น บักขามนี่
ฮ่าฮ่าเลย
<chuckles>
ปั้นเป็นก้อนสงเอาสงเอา โอ้ก็
โอ้เนาะ
อืม
อุ้ยติดเทียมค่ะกันอยู่ใด อบกันฮะ
เอาเศร้าละครัวน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมันติดนะเหนียว
หอยคันหน่อยแล้วค่อย
มัน มันมีแถวนี้นะนี่เด้นี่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 อ่าเอา
อืม
มันแล้วค่อยเสียนจกเอาอย่างนี้แหละ
เหล็กแหย่มันคือ
อืม
อืม
ติดคือ เนาะ มันก็อยู่เป็นจุ่มเนาะ
อืม
มองบ่อยู่มันก็บ่
อืม
บ่อนสลามนี่นี่บ่อนสลามนี่คือจั่งสิมีอยู่
มีเลยได้ โอ้ยลูกขึ้นไปได้เลยมิแต่อยากวิ่ง น้องเขาเน่า
อืมงามเลย
มีค่าค่าท้องบ่
ตายแล้วตายห้อยเน่ามัน
อืม อืม
มันอยู่เป็นจื้อ
มันก็ยัง
มันบ่ได้อยู่เลิกเลย
เขาก็งัดขึ้นมามัน
ไม่มีจริง
<laughs> เบิ่งเบิ่งเรางัด
บ่มีประโยชน์ในคำสัญญา
โอ้
อืม
มาเลยเด็ก มันมีปล่อยให้อันนี้เป็นด้วยพัน
โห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 
อืม
เด็กอีไหน ไปอีไหน
เป็นแนวใด
มันอันตราย
อืมบ่อนสลามนี่มันสิอยู่หลายข้อยว่า
เสียไปแค่ โลดแค่ๆนี้เสีย
ได้
โอ้ยเหี่ยวจุกจั่วเขียนนั่น
เขียดอิหยัง โอ๊ย เขียดจีนาเนี่ยเลา เออ เลาเอาเออ
เอาบ่
เลาเอา
เอา
ใส่
เสียใจ
บริฮักบ่
หาก็สักเอาปล่อยได้เนาะ
อืม
มันซ่าหลังมันบ่
เหนียวนี่ก็ยังม่นอยู่เนาะเขียดก็ดาย
ไปหม
มันหมุนตั้งแต่ตอนพุ่นเลยเฮ้ย
แช่คืออีหยังไงคืออีร่าเนี่ย
หมุนแต่ตอนมันบ่ทัน
เอาไปทำขี่เนาะแช่เป็นยังหมด
คือบ่ได้วะ
มันสมุนแต่ว่าท่านตัวบักใหญ่เอาแม่
ฮะ
เจ็ดโมง
เขียดอีโม่
เห็นงนั่น
อืม
มันก็สิเอาจนมันเบิดเนาะ
อืม <laughs> เห็นหยังก็เอา <laughs>
โอ้หินเหนียว
อืม เด้ลงไปเบิ่งหนองลุ่มน่ะ บ่อนไม้หลายหลายมันสิบ่มีบ่
น้องลูก
อืม
ในนี่ก็นำมาครัวโกด
อืม
มันติ๊บเปิด
อืมมันเหนียวโพด
เหนียว โอ้เลยเนาะ แต่พันเต่านี่คือผัก เนาะ
มาจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหนองลงมาหนองเขาเจ้า
โอ้ยบริษัทสักไงสักไงเลย
อืม ทาง <laughs> บ่เอื้อกับบ่น้ำก็ขุดทางเทิงเนาะ เอาลงมาหนอง
เห็นหมูแตกเล่นมา
ข้างข้างกันพี่น้องเอ้ย ขุดขัวหอย
บอกมันก็แตกแตกเล่นมาเฮ้ย
โอ้ เขาหากบนะฮะ หากบอืม
นี่นะ เบิดแล้วกบอ่ะ
หากบเบ้า
ที่ก็เบิดแล้วกบอ่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขัวมุนมีพี่นางเบิดจ้ะ หากบเบ้าเขาก็ได้
ไก่เธอบ่
บ่ ไก่เขา
เอ้า
หรือไก่เรานี่แหละ
อยู่แถวนี้มันมีไก่ไผอีก
ไก่เรา
เอออยู่ไก่ตัวเอง
เออ
ถ้าบ่เป็นไก่เธอเดี๋ยวฉันเอาเลยนะ ไล่เอาเลยนะ
<laughs>
ไก่ป่า
โอ้
เฮ้ยมาไล่เอาไก่ป่า ไว้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทางใดไก่ป่านี่คือตัวใหญ่แท้
<laughs> อืม
ปลาหญ้าทกเที่ยงอยู่
อืม น่ะ จักปลาลูกบ่ได้ใช้เด้บัดนี้น่ะบ่
บ่เฮ้ย
อุ่นจ้า เอื้อยใหญ่อำมาลาเรานำมาหา ขัวหอย อืม ขัวหอยกับแม่รวยเนาะ เรามาหาขัวมาให้สาวลอยเนาะ เออ เพราะว่า เอาล่ะพี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ขัวหอยซอย เอื้อยใหญ่อำมาลาของเราเนาะกับแม่รวยเรา ขัวมาให้สาวลอยแกงอ่อมอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กิ๊ก ตอนนี้ก็คือกำลังสิ ไปครัวตื่มหั้นแหละพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้เมือกันดอก ได้กบตัวหนึ่งจ้าของเอื้อยซีได้แล้วเนาะ ขอบใจทุกคอมเมนต์ ขอบใจทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องให้บ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ จั่งใดก็อย่าเนาะ อยู่ไปนำกันโดนๆก็เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ อำลาพาจากแล้วพี่น้อง เนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องพู้นแหละ เขาอั่นแม่รวยอยู่ทางนั้นเนาะ ลงไปหนอง คลองละซาว ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย กบตัวหนึ่ง